นี่นะครับ นี่ก็เป็นข้าวที่สีรอบแรกนะครับเนี่ย ข้าวที่เป็นข้าวสีรอบแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเขียวเขียว แล้วก็มีกากลงประมาณ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็คือจะไม่ให้เกินนี้นะครับ แล้วก็ข้าวก็ถ้าข้าวมันเขียวได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำไป นำไปขัดขาวรอบที่สองข้าวจะได้ไม่แตกมากนะครับ นี่ครับ ออกมารอบแรกก็จะประมาณนี้ ออกเขียวๆบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับแรกเวลาเราปรับข้าวเราต้องมาปรับตรงนี้นะครับนี่ ไอ้ตรงนี้ที่ลงจากไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าบากข้าวนะครับ ก็คือเราเทข้าวจากเราเทข้าวเปลือกลงตรงนี้นะครับ เราเทข้าวเปลือกลงตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ไม่ต้องเปิดมากนะครับ เพราะว่าเราจะ มาปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สองตัวนี้ สองตัวนี้คืออะไรก็คือไอ้ตัวลูกยางนั่นเองนะครับยางขัดข้าวเวลาเราจะขัดข้าวสีเราจะให้สี ให้ข้าวขาวมากเราก็ขัดยางเข้าไปเรื่อยๆยางเข้าขัดมาก แต่ถ้าเราจะให้ขัดน้อยเราก็ถอยลูกยางออกมานะครับก็คือว่าถอยไอ้ตัวตัวนี้ออกมา หมุนนะปรับไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ถ้า โรงสีมีไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นตัวลิ้นมันนะครับแต่ว่าอันนี้ถอดออกแล้วเพราะว่าไอ้โรงสีเครื่องนี้มันสีช้านะครับถ้าเอามาปิดไว้ไม่เปิดออกมันก็จะสีช้ามากนะครับ แบบนี้ครับก็คืออันนี้ก็เป็นสีรอบแรกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร ที่คิดว่า สีข้าว แล้วอยากให้ข้าวออกมาสวย เราต้องปรับตัวนี้ให้เป็นนะครับปรับตัวยางขัดข้าวให้เป็นนะครับถ้าเราปรับตัวนี้ไม่เป็นเราสีได้อย่างเดียวอย่างเช่นเราสีให้ออกให้ข้าวออกมาสวยได้อย่างเดียว แต่เราไม่ได้ดูเลยว่าข้าวออกมาสวยหรือเปล่าข้าวออกมาแตกเยอะหรือเปล่าประมาณนี้ก็ไม่ได้นะครับเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเวลาเราสีออกมาจะต้องสีออกมาให้ดี เมื่อเราปรับได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับเราก็จะมาดูตรงนี้เลย ตรงที่ข้าวออกนะครับว่าเรา คิดว่าข้าวออกมา แบบนี้ เราพอใจหรือยัง ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็ต้องปรับ อีกได้นะครับเราก็ปรับหามันอีกได้นะครับ แต่ว่าสีถ้าเป็นโรงสีที่มีหินเดียวและสีสองรอบ แล้วออกมาประมาณนี้ผมก็ว่าโอเคนะครับแต่ถ้าของใครเป็นโรงสีสองหินก็ปรับเหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะปรับ หินแรกและหินที่สองก็ต้องดูของโรงสีตัวเองนะครับลองเอาไปปรับใช้เอาแต่อันนี้เป็นโรงสีหินเดียวนะครับของผมก็สีสองรอบเพราะว่ามันจะสวยกว่าสีรอบเดียวนะครับข้าวก็จะไม่แตกมากด้วยก็จะประมาณนี้นะครับก็ออกจากเขียวๆแต่ถ้าเรานำไปผัดขาวอีกรอบข้าวก็จะออกมาสวยเลยนะครับเดี๋ยวรอดูรอบที่สองกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองครับ นี่นะครับรอบสอง รอบสองนี้เราก็จะ นำข้าวมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตรงนี้ เปิดลิ้นตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้เปิดตรงนี้ข้าวลงเยอะนะครับเราก็จะมาปรับให้มันลง ไม่เยอะ เราจะต้องมาปรับให้มันลงยังไม่เยอะนะครับ เมื่อเราปรับได้แล้ว เราก็จะต้องมาปรับตรงนี้นะครับ มาปรับตรงนี้เลย ให้ตรงนี้เรากวาดออกให้หมดก่อนนะครับนี่ กวาดออกให้หมดเลย แล้วเราก็จะมาปรับตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับนี่ประมาณนี้ ขั้นตอนนี้เป็นการ ขัดข้าวนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้ก็ เราเมื่อเราหมุนไปแล้ว เราก็มาดูข้าวตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ ว่าใช้ได้หรือยัง นี่เรามาดูตรงนี้ครับ มีกากลงมาด้วยไหม หรือว่ายังไง แบบนี้นะครับ ถ้าเราพอใจแล้ว เราก็ปิดนะครับ ปิดได้เลย เมื่อปิดแล้ว เราก็ เปลี่ยนถังนะครับ นี่ ข้าวก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ